หลวงปู่จันทาถาวโร พระอริยสงฆ์แห่งวัดป่าเขาน้อยจังหวัดพิจิตร ท่านคือพระสุปฏิปันโนผู้เป็นศิษย์ของหลวงปู่ขาว อนาลโยแห่งวัดถ้ำกลองเพล เป็นผู้ที่มีปฏิปทาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับมากมาย มีจิตสัมผัสล่วงรู้ในเหตุการณ์หลายๆอย่างได้อย่างแม่นยำ มีอยู่คราวหนึ่ง หลวงปู่จันทาถาวโร ท่านสามารถล่วงรู้วันตายของสามเณรรูปหนึ่งได้ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดธาตุฝุ่น จังหวัดสกลนคร เมื่อปีพุทธศักราช 2508 หลวงปู่ท่านได้ลำดับเหตุการณ์ให้ฟังไว้ว่า สมัยหนึ่งผมไปจำพรรษาอยู่วัดธาตุฝุ่น อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร พอออกพรรษาแล้วก็ขึ้นไปวิเวกที่ภูวัว ภูสิงห์ ภูทอก จังหวัดหนองคาย มีอาจารย์สุพัฒน์ ผมนี่อาจารย์น้อยและเณรย่อม เณรย่อมอายุ 18 ปีบวชได้ 4 พรรษา ออกพรรษาแล้วจะกลับไปสึกที่บ้านเดือน 6 จึงจะสึก ถ้าจะสึกมันก็ยังไกลอยู่ดอก ไปบำเพ็ญบุญเสียก่อน ไปวิเวกกรรมฐานตามท่านพระอาจารย์จวนที่ภูวัวโน่น พอไปวิเวกก็เกิดโรคมาลาเรียขึ้น เพราะไม่ได้กินยานั่นแหละป่วยหนัก ผมก็เลย ลงมาจากภูวัวกลับไปถึงบ้านบอกพ่อแม่เขาว่า เณรย่อมเป็นโรคมาลาเรีย ป่วยหนักแล้วไปไม่ไหวแล้ว พ่อแม่ก็เลยเหมารถไปเอากลับบ้าน ผมกลับลงมาแล้วอยู่ 3 วันไข้มาลาเรียก็ขึ้นอย่างหนักเหมือนกัน แทบจะตายแต่ไม่ตาย เอายามากินและมาฉีดไว้ พอส่างโรคแล้ว ผมก็ลุกขึ้นเดินจงกรมนะ ไม่ทอดธุระ เดินจงกรมเป็นกำลังช่วยยา ต่อมาวันหนึ่ง ก็เดินจงกรมอยู่กลางบริเวณวัดถึง 3 ทุ่ม ยืนภาวนา บริกรรมหายใจเข้าพุทออกโธ ผ่อนลมให้ละเอียดเข้าทุกที พอลมละเอียดเท่านั้นจิตรวมพับ พอจิตรวมพับบริเวณนั้นสว่างจ้าเหมือนกลางวัน คืนนั้น 3 ทุ่มแล้ว ไม่นานเห็นเณรย่อมมานอนตายอยู่ข้างทางเดินจงกรมนั้น จึงกำหนดถาม นี่คือใคร เณรย่อม เป็นอะไร โอ้เณรย่อมหมดเกษียณภพชาติแล้ว สังขารภพนี้ชาตินี้ เอามาหมดเพียงแค่นี้ ข้าวถุงเก่าหมดแล้วไม่มีถุงต่อไปอีก อย่าเพิ่งขวนขวายพยาบาลให้เสียเวลา โอ้ จะจริงหรือ วันไหนล่ะ ถึงจะตาย วันที่ 6 นับจากวันพรุ่งนี้ วันที่ 6 นั่นแหละ จากนั้นก็ขึ้นกุฏิ ไหว้พระสวดมนต์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเสร็จแล้วก็เข้าที่นั่งภาวนาหายใจเข้าพุทออกโธ อ่อนๆผ่อนลมให้น้อยเข้าทุกที สติปัญญาตามจิตรักษาจิตกับกายอยู่อย่างนั้นไม่ลดละ ไม่นานจิตรวมพับ รวมลงไปแจ้งสว่างจ้าเณรย่อมมานอนตายอยู่ข้างๆอีก ก็ถามอีกก็ได้ความอย่างเดิม รุ่งเช้าจึงไปพูดกับพ่อแม่พี่น้องเขา ขอพูดความจริงนะ สิ่งที่ควรรู้ควรเห็นนั่นแหละ จะจริงหรือเท็จก็ขอพูดเสียก่อนอย่าเพิ่งว่าใส่ร้ายป้ายสี ยืนภาวนาจิตสงบ นั่งภาวนาจิตสงบ เห็นเณรย่อมไปนอนตายอยู่ข้างทางเดินจงกรมนั้น นั่นแหละถามดูก็รู้ว่าเณรย่อมจะตาย หมดเกษียณภพชาติเพียงแค่นี้ข้าวถุงเก่าเอามาน้อย ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องอยากให้เณรย่อมได้สมบัติอะไรไปบริโภคชาติหน้าอีก ก็จงเตรียมข้าวของเงินทองมามอบให้แก่เณรย่อม ให้เป็นของเณรย่อม แล้วไปนิมนต์พระครูบาอาจารย์ในเขตนี้มาเป็นปฏิคาหกผู้รับไทยทาน ให้เณรย่อมเป็นผู้ถวายถึงเณรย่อมจะตายก็จะได้เป็นสมบัติปัจจัยไปบริโภคภพหน้าไปภพหน้าไม่มีอะไรหรอกมีแต่บุญเท่านั้นแหละ บอกแล้วก็กลับกุฏิ แล้วก็ไปรอฟังข่าวดูว่าเขาจะพูดอย่างไร เขาก็ว่าโอ้จะมาพูดอย่างนี้ไม่เชื่อทั้งนั้น ท่านอาจารย์สิงห์ทองแก่พรรษากว่านี้ก็ไม่เห็นท่านพูดว่าจะรู้วันตายของคนนะ เออดีเหมือนกันไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องดอกแต่ว่าสงสารนั่นแหละบอกให้เฉยๆพอถึงวันที่5เณรย่อมก็กระเสือกกระสนดิ้นรนกวัดแกว่งพูดหน้าใส่หลังพูดหลังใส่หน้าพูดจาวกวน ก็เลยพูดเตือนย่อม อย่าเพิ่งสงสัยเถิดว่า ถ้าฉันเห็นแล้วอย่างนี้ไม่ผิดหวังดอกฉันเห็นมาหลายครั้งแล้วเฒ่าขุนศรีป่วยหนักอยู่พังโคนฉันก็เห็นอย่างนี้แหละก็บอกว่าอย่างนานเดือนหนึ่งอย่างเร็ว15วันเขาก็ไม่เชื่อนั่นแหละตระหนี่หวงแหนข้าวของเงินทอง ผลสุดท้าย15วันก็สิ้นลม นั่นแหละวันที่5ในคืนวันนั้น เณรย่อมว่าใจจะขาดหายใจฝืด พอตื่นเช้าผมก็ล้างหน้าแล้วก็ไปหาหลวงพ่อคำมี หลวงพ่อหลวงพ่อไปดูเณรเถิดว่าวันนี้วันที่6แล้วจะจริงหรือเท็จ อย่างไรไปดูกัน เณรย่อมก็นอนหันหน้าออกทางนอกกุฏิ พ่ออยู่นั่น พ่อตาแม่ยายก็อยู่นั่นเป็นอย่างไรเล่าเณรย่อม โอ้ครูบาอาจารย์ผมนึกว่ามันจะหมดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แต่ก็อดรอไว้นั่นแหละ ครูบาพูดแล้วไม่ผิดหรอก ฉะนั้น เคราะห์เข็ญเวรร้าย ผมประมาทครูบาอาจารย์อย่างไรก็ขออโหสิกรรมให้ผมด้วยนะครับ ไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมดอกไปดีเถอะวะเณรย่อม ทีนี้เณรย่อมก็หันไปถามพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ว่าอย่างไรเล่าข้าวของเงินทองนั้นเตรียมพร้อมหรือยัง พ่อแม่ก็ว่ายังอยู่ก่อน พ่อปู่ว่าอีกสัก13 วันจึงจะทำ โอ้ยพ่อแม่เอ๋ยฉันมาเกิดร่วมด้วยก็ช่วยทำทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ออกไปบวชก็บวชให้พ่อแม่ แต่แล้วทำไมหนอครูบาอาจารย์พูดแล้วไม่เชื่อฟัง ฉันนี้ผิดหวังแล้วมาเกิดในตระกูลทุกข์ยากลำบากตระกูลมัจฉริยะตระหนี่เหนียวแน่น สาธุพบเบื้องหน้าขออย่าให้มาเกิดร่วมกับตระกูลนี้อีกนะ เพราะเป็นคนตระหนี่ทีเหนียว มิจฉาทิฏฐิใจบาปหยาบช้าพระพูดแล้วก็ไม่เชื่อฟัง เสร็จแล้วเณรย่อมก็ร้องไห้ ก็เลยพูดปลอบเณรย่อมไปว่า อย่าร้องไห้เลยเณร ตั้งสตินึกถึงศีลนึกถึงธรรมที่บำเพ็ญมา4 พรรษานั้น ไปปฏิบัติกับหลวงปู่ขาวนั่นแหละ เป็นบุญเป็นปัจจัยเป็นเสบียงเท่านั้น นอกนั้นไม่มีดอก อย่าห่วงหาอะไร อาวรณ์กำหนดใจให้อยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆ ให้ชนะตนมันจึงจะชนะคนเหล่านี้ ถ้าแพ้ตนแล้วมันก็แพ้คนเหล่านี้ เณรย่อมก็พลิกหน้า ออกนอกกุฏิหายใจ6 ครั้งเท่านั้นก็สิ้นลมเลย หมดลมแต่ตาก็ยังลืมอยู่ เณรย่อมอย่าห่วงหาอะไรอาวรณ์เถอะว่า ห่วงแล้วเขาก็ไม่ให้หรอก นั่นแหละสิ่งทั้งปวง ถ้าเราไม่ได้ทำไว้อย่าเพิ่งหวัง อย่าเพิ่งหวังกับผู้อื่น เสียหวังทั้งนั้น ฉะนั้นจงทำเอาด้วยตนเองจึงได้ ถูกหรือผิด ดีหรือชั่ว มากหรือน้อยก็เกิดจากตนเองเท่านั้น ปลอดภัยบริสุทธิ์ดีเลิศประเสริฐแท้ อันนี้ข้อสำคัญ หลับตาลงเสีย หลับตาพึบเลย ใจขาดแล้วนะ พ่อแม่ก็ร้องไห้ ห่วงอะไร ทีนี้หลวงพ่อคำมีก็ร้องไห้นะ พรรษามากแล้วอ่อนกว่าผมพรรษาหนึ่งนั่นแหละยังร้องไห้ ร้องไห้ทำไมหลวงพ่อ โอ้ย ผมนี่น้อยใจ ผมนี่น้อยใจ สงสารเณรย่อม อยากได้อะไรก็ไม่ได้ พ่อแม่ปู่ย่าเป็นพาลสันดานหยาบ สงสารพ่อแม่คนพาลสันดานหยาบ เชื่อแต่กิเลสของตนเอง ควรที่จะได้บุญจากครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้ สงสารทั้งผู้ไปและผู้อยู่โง่ทั้งหมด เก้อเขินลำบาก ดี ร้องไห้ให้มันสมใจเสียเถิดหลวงพ่อ 18 ปีไม่ควรจะตาย แต่ทำไมจึงตาย ก็เพราะหมดเกษียณ นี่ข้อสำคัญมั่นหมาย ขอบคุณที่เสียสละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องปู่ดอน station ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ